ตัวขึ้นในห้อยงัว
โอ้ อย่าว่าเอามือในงานในห้อยได้มือนี่
มือเนี่ย
เป็นงานคาวบอยนวนครนะครับวันนี้
โอ้
เอาอันที่ว่ามันมีคาราบาวแดงนะพ่อ
เออ ไปเอ็มร้อยห้าสิบ
ข้าวบอยข้าวบอยอีหลายเห็นบ่เนี่ยด่านเกวียนด่านขุนทดน่ะนะ
อันนี้นี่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 
ฮะ เออนี่แหละเขาเรียกว่าคาวบอยคนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัว
เออ
เจ้าจีซื้อบ่ง่วงง่วงง่วงข่อยอยู่หน้าไปน้ำข่อยบ่ข่อยพาไปคัดซื้อ
กู
บัว
ไปยัง
พยานเจอปัญหาหมอลำซิ่ง
กูว่ากูอยากแต่งจังทีล่ะ
เด็ก
กูเสียดายเงินแห้ง
ใช่ไรให้ยังเลย
กูซื้อเสื้อหนาวมาวันก่อน
เออ
กูใช้ได้มือเดียว
เป็นยังไง
มามือนี่ห้อนตับแตก
แต่อีสานบ้านเราตอนนี้หนาว
อีสานบ้านเฮาหนาว
อีสานนี่หนาวตอนนี้เอาพี่น้องที่ไฟเรามาเฝ้าเขอมาเดี๋ยวมันจะเหลือเวลาอีกอยู่ประมาณสิบนาทีเท่านั้น
สิบนาที
ผลงานการแสดงในขึ้นตอนนี้เป็นหน้าที่ของทีมงาน
แมวล่า
อาเบอร์
ตอนนี้อุ้งอิง
ไปแล้ว
ออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
คอยฝากนักร้องคอยนะ
ใส่
นี่บอกง่ายๆนี่
เอาหน่อยนี่
เออ
โอ้ยลองเพลงมวนนี่
เฮ้ย
เอาคอยกับฝากคือกันย้ายหน่อยนี่คือกันสนะ
เอาใส่กันหรอ
เฮ้
นี่แล้ว
พี่นี่กันน้อยๆคือกันนี่
โอ้ย
ใส่หละ
น้อยใหญ่เติบมัน
เอาสิ
เอามา
อาจารย์อาจารย์ขอใช้อิสระจังหวัดนะ
เออ
เออ
เอ๊ะ
เออ
เอาแม่น
เอาลอง
มันลองได้ยี่สิบเลย
เวลามึงไข่มึงกินยาเด็กหน่อยหรือกินยาผู้ใหญ่
ยาผู้ใหญ่ครับ
เจ๊
เอา
อันว่าน้ำผู้ใหญ่คือบลุกขึ้น
ตามไปที่
บักลาซื้อหยังล่ะละ
ซื้อยาวครับ
เอาเย้าจะได้มาพูดหน่อยแท้
เอามันซื้อยาว
ว่าแม่บอก ครับ
ไปแล้วกบกบไปบนเราเย้าเอ้ย หัวดักกันเลย เย้า มึงมีความสามารถที่อย่างนอกจากเขาง่ายเป็น
บ้าที่ครบตัวนั่นน่ะเนี่ย
เอาเถอะ
มัน มันเห็ดได้เบิดสุยางยกเว้นอย่างเดียว
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คอยถามมันก่อน มาอยู่สาวน้อยเพชรแพงปีนี้ไปรับเรื่องไหน รับเรื่องไหน
แก้วนามาครับ
นี่อ่ะ สู้ความสามารถที่พี่น้องเมืองยาบาล
มีรักไว้ที่ใจ
เนี่ย
มันก็เหมือนไฟ ร้อนเล่า
เป็นไง
ที่เราจะรักตามเศร้าเหมือนไฟของเขา ที่ได้ก็ เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกอง ปวดเราบอกหัวใจลอยลอย จนนี้ ได้ร้องต้องเราพ่อเราก็ลาวมาแล้วที่จะจำที่ทำรักใดนอกจากใดนอกจากแม่กันเวลาที่กันที่วันได้ทุกข์กันใจ
นั่นเห็นบ่
ไม่เป็นละครในกอไทย ความรักฉัน ฉันผ่านประวัติมาแล้ว ดวงพันดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป ยอมหญิงชายผู้นั้นที่เขาขาดใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนานบังคับบัญชา ไปใส่บนไปหา ไปใส่บนไปหาไปห้องไปเรียนที่เขาพ่อเราก็ไม่ได้คนเราก็แล้วแล้วแต่มันนอน หลับที่เขาไปแล้วใจไม่อยากรู้สตรีนั้นคือศัตรูเป็นอยู่เป็นเสรีแต่ใครจะบอกทีทุกวันนี้ทำมาหากินแม่มือตัวเองให้เป็นเนื้อดินรอ ไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาใจ ก็ยังมองโลกแค่นี้ หัวใจ ไม่มีราคี เหมือนกับ ผู้หญิงบางคน อดทนถึงกันไว้ อดทนถึงกันไว้หัวใจไม่ก็เพื่อนคนเงินเป็นอดีตคนอื่นเดี๋ยวนี้พี่บ่มีของคดีครับแต่ก็เป็นยังเล่นก็ยังใน จะมาเรียกแพ้ใจ ให้มัน อับคือ นอนเรียกแพ้ใจให้มา
โอ้ เล่นไหม สั่นคอรอตะลินเงี้ยวเงี้ยว
อุ้ยมีหอดตอนจบเอาสวดๆในเราจังหวัดนะพี่น้อง
นี่เห็นว่าสั่น
ขอบคุณครับขอบคุณหน้าลายเวทีด้วยนะครับผม
เห็นว่าสั่นคอรอจังสี่สีบอกเด้อ
ว่างเลย
เป็นหยัง
มันเคยมีเมียมาแล้วมันแต่งงานมาแล้ว
อย่ามาหาเบ้า
เอาอีหลีแต่งงานมือแรกนี่คืนแรกบ่ได้หลับได้นอนเลยเนี่ย
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
ปาดเป็นยังไง
มันกะสิขอเขาไม่ป่ามันเนาะพยศแม่นว่า
แอน
แมน
มันกะสิโอ้ยฟาดอยู่เบิดขึ้นเลยติ
บ่แม่น
แม่ง
ไปยัง
มันขึ้นเตียงบ่ได้ ตั้งแต่หัวค่ำหอดแจ้งขึ้นบ่ได้จักเทื่อ
บางหนึ่งพูดน้อยไปแล้วมั้ง คอยฝากใจน้อยเนี่ยคือกัน
ใจนี่ก็น้อยคือกันคนน้อย
อันนี้ห้องก็บวชสิกไหมนี่
เนี่ย
เออ
อันนี้น้อยใหญ่เติบ
ฮะ สิบสิบปีแล้ว ห่วย
ซูเมอร์
ร้องเพลงได้ว่าแม่จะร้องเพลงได้วะ
ร้องบ่เก่งครับมิตรแหล่
มีแต่แหล่
ครับแหล่ซิ่ง
อยู่นี่พี่น้องมามวนเพราะฉะนั้นอาจารย์เอาแหล่ซิ่งเข้ามาที่นี่มา
ครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ซูเมอร์นี่นั่งอยู่ยั่งแต่บ่ทันได้เอาโบสถ์กับเมนมา
เป็นอย่าง
กูว่ามันวัดอยู่นี่คือกันล่ะ
เอามันมาคนละแนว
นี่ว่าพระพุทธรูป
อันนี้คน
เอาอาจารย์มาแหล่ซิ่งเข้ามา
สายบุญสายบุญ เนี่ยโอ้แหล่มวนตัวละ ไอ้มันได้ขึ้นได้ร้อยหนึ่งอ่ะ
สำหรับท่านที่อยู่ภายรอบนอกก็รีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา
เดี๋ยวมา
ทุกคอยถ่าผู้เจ้าอยู่เด้อมาเด้อ
บัดนี
บัตรใดบัตรใด
้บัดนี้ละ
แน่
วันนี้ละเอา
มีก่อนหน่อยสิแวสิ่งเลี้ยงผู้หญิงเบิ่งจักหน่อย
แล่เลย
คุณผู้สาวทั้งใหญ่น้อยเชิญฟังข่อยสิว่าก่อน การุณาอย่าเดือดร้อนในฟังก่อนเท็จหรือจริงบ่ได้ดูถูกหญิงผู้ที่เป็นเพศแม่เอาความแท้มาว่ากัน อันนี้ใส่หญิงนั้นสิดีเสียหรือกำเกิงเบื้องที่สีเสียผ้าผู้หญิงเอ๋ยอย่าเฝ้าปล่อยมีก่อนน้อยสิว่าไป
เสื้อผ้าเนี่ยเบิ้งบอกทั้งนิสัย
หญิงแพงอยู่ไวไวเปลี่ยนไปแทบทุกที่เป็นจังสีแทบทุกท่านคบใช้นั้นออกว่าเปลือง
เอาเปลี่ยนสูตรแล้วอีนี่ก็ได้
หญิงชอบใส่เสื้อเหลืองมักสนใจเรื่องธรรมะเข้าหาพระหาเถรสวนหลวงพ่อนอนเวร พระพี่เน้นเล่นบักเลีย พญากรน้อสำนีเสร็จพิธีสิโคมวย บ่เอาใครด้วยท่านบ่เชี่ยวจะต้องแม่นแฟนสาวเอ๋ย ไอเจ้านั่นละนา ว่านาง โอมละนา
บอนว่าไง
ว่าแล้วเงาเงาเงา เงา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 ละละเงาเงา หมอดูหมอเดา ดอกเด้อเธอ ขอเสียงผู้ที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่
บัตรเขา
ฮัลโหล ฮัลโหลฝรั่ง
โอ้ ย
Where you from? Where you come from? Norway. Oh.
จากพี่สาวตอนกลางวันก็มาเลี้ยงน้ำแล้วกับทีมงานจากพี่สวยนะครับจากนอร์เวย์
อ๋อ
จากนอร์เวย์อ๋อขอบคุณมากเลย
ฝรั่งดูหน้าคำไปนะฝรั่งหน้าตาคำไปไม่เสียสะดอกขอสักสองร้อยลือ
ฮะ
โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาดูเลย
จุงกางไม่เอาบองกะโอน
เอาไปไป
ใส่อะไรอีกบัตรที่นี่
โอ้เราเห็นหน้าพ่อใหญ่แหลมแล้วว่ามันเขม็น อยากฟังคำหมอด
เอา
ฮะ
อยาก
นี่ก่อน
ครับ
อันวังหนึ่งพอท่านไล่สุดนี่ขัดขัดผู้ยิ่งใส่สุดนี่มันเป็นยังไงเอาหมอดู
ยิ่งชอบใส่เสื้อม่วง
เออ
ตกดวงแม่อกหัก
เออ
บ่สมหวังเรื่องความหักมักผู้ใดกะอังเอาได้นอนเสาอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยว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  ไปเปลี่ยนไม่ก็ได้
อังเอาสติ เดี๋ยวนี้ขี่รถจากอำเภอคำมองฮอดกรุงเทพเนี่ยขี่บ่เกินหกสิบ
ไปอย่างพอ
ครับ
ย่านเหยียบลูกกับเมียเจ้าของ
อุบาท
มันหลายปานนั้นทีเดียว
แม่นบ่บูว่าเป็นเจ้าของบ่เนาะ
เออ
นาน
ว่าแล้วตัว
เยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
ว่าถึงใจอีหลี
โดยเฉพาะพ่อแหลมล่ะมีทุกจังหวัด
ว่าย
ถือไปเมื่อเจ้ามือนี่
แม่นบอช่วงไม่ยายติงมาอยู่เนี่ยแม่นบอ
เออ
กะ
แม่นแล้ว
กะพี่แน่บ่ปาก
เฮ้ย เราอยู่กันดีๆแล้วนะเพื่อน
เออบ่ไปหยังบ่ปากเขาบ่ปากบ่เบา
เออ เออเราอยู่
อีน้อยๆนี่มันหู
เขาบ่เบาอุ้ยผู้ใดหูจัก
อีน้อยเนี่ยก็สำคัญอีหลีได้เนี่ยเอา
อีน้อยๆอีกสองเพลงโอเค ใช้สัญญาณมาว่าอีกสองเพลงป่ะนะ
เออ เอาถ้าอย่างนั้น
อ่ะ
ฮะ
ขออยากฟังเพราะว่าเพลงเขาก็ฟังหมดสุเพลงแล้ว
ขอคำมอดเพลงหนึ่ง อ่ะ
อยากฟังแบบเมื่อกี้นี่ฟังแหล่สิ่งนั้นว่าอยากฟังโคราชสิ่ง
อ่ะ โคราชซิง
โคราชซิ่ง
จ้ะ
อ่ะ
อาจารย์